ก็กราบสวัสดีชาวไทยทุกท่านกันด้วยกันนะครับในวันนี้ก็อยู่กันใน เกม Roblox นะครับใน map Zombie Attack นะครับนะ ก็ห่างหายกันไปเส้นดาแต่ไปเจอคลิปผมสักทีนะ วันนี้ก็กลับมาลงคลิปอีกครั้งนะครับนะ ถามว่าผมหายไปไหนก็ไม่ได้ไปอะไรหรอกเพราะว่าผมติดเกมอื่นมากเกินไปก็เลยไม่มีเวลามาอัดคลิปเลยนะ คือ map อื่นมีแบบมีแต่เกมมีมีแต่ map ฟาร์มทั้งนั้นนะเลยแบบ นั่นแหละฮะ โอเค แล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน map Zombie Attack นะครับ map นี้ก็จะเป็น map ในเอาตัวรอดใน wave ต่างๆ จนกว่าคุณจะไม่สามารถเอาตัวรอดจาก wave นั้นได้นะครับนะ ซึ่งมีอยู่ ซึ่งไอโหมดยากเนี่ย เราจะต้องมีเลเวลถึง ห้าสิบ ขึ้นไป เล่นง่ายก่อน นะครับ นี่เราจะต้องแบบ มุ่งหน้า wave ถัดไปนะฮะ ซึ่ง เราฆ่าซอมบี้แล้วเพื่ออะไรเพื่อ เอาเงินมาซื้อของต่างๆ ซื้อ item ต่างๆ เพื่อป้องกันตัวเองนะครับนะ หรือถ้าแบบ
ตัวเอง
เออแบบคุณปลดล็อกทุก อาวุธแล้วแล้วก็เอาเงินที่เราเยอะมากๆแล้วอะไปสุ่มไปซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับนะเพื่อเท่ๆเพื่อความเท่นะครับนะหรือจะซื้อออร่าที่ติดกับปืนได้นะเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนะครับว่าทำยังไงมี ปืนออร่านะโอเค แป๊บนึง โอเคครับผมมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ผมแนะนำให้ใช้ปืนมากกว่าดาบนะครับนะ เพราะดาบมันมีโอกาสที่จะถูกศัตรูเยอะสูงกว่านะครับ ยิงเลยนี่ไอ้ซอมบี้กระจอกอ่าเจออาวุธเจอปืนไม่ใช่เจอระเบิดด้วยว้าวโอเค เดี๋ยวถ้าเกิดผมลงคลิปนี้เสร็จผมก็จะลงคลิปเบสบอลนะครับ มันไม่ใช่เบสบอลใช่ว่าเป็นเบสบอลหรอกมันเชิงว่าเป็นเดดบอลนะครับนะก็เป็น map ที่แบบ มีแอนิเมชันที่ smooth กับเบสบอลนะครับแต่ skin ดาบมันคือแบบสู้เบสบอลไม่ได้นะ ถามว่าเบสบอลคืออะไรไปดูคลิปคนอื่นที่เขาสอนซะนะครับนะซึ่งก็หลายปีแล้วใครไม่รู้จักก็ ถือว่าคุณตามกระแสไม่ทันนะมูแต่เอ็ดมูแต่อ่าน Mini World อย่างกู <laughs> ผมไม่ได้อ่าน Mini World หรอกครับผมผมเปลี่ยนแล้วคุณมันเปลี่ยนกันได้ครับใช่ครับคุณเปลี่ยนกันได้ Mini World ก็มีอัปเดตเนาะมีอัปเดตเออ ไดโนเสาร์เข้ามานะซื้อ Jurassic Park เข้ามานะครับนะ ไม่ถึง Jurassic Park ใครอยากให้ผมอัด Mini World อีก คอมเมนต์มาใต้คลิปบอกว่าอัด Mini World ให้ ช่วงนี้ไม่มีใครคอมเมนต์นะครับ มีแต่ดูคลิปเก่ากันใช่ ไม่ดูคลิปใหม่กันเลยนะไอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม โอ้ โอ้ซอมบี้นะทุกคน โอ้ อันนี้มันเทวดาปะนี่ โอเค ไล่ตอนแล้วมันยิงไม่โดนได้ไงก่อนเฮ้ยตัวอ๋อไอ้อันนี้ระเบิดไอ้นี่โอ้โหสีเลือดฟรีๆโอ้ระเบิดอีกแล้วแต่กูเก็บไม่ได้สินะฉันขอขอปลาแกไปหน่อยละกันเอาระเบิดไปที no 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 โอ้โหเห็นได้ระเบิดเถือเธอมาอีกหนึ่งอัน เอาจริงมึงเก็บห้ามเกินหนึ่งอันนะอุ้ยเอา ขอระเบิดนี่ไปเลย โอเคบอสมาแล้วทุกคนบอสมาแล้ว โหแล้วเราอยู่เวฟสามสิบเอ็ดนะทุกคน แมน โอ้โห ถ้าเสียงมันมีแบบกอกแกกกอกแกกก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันนั่นนะฮะ ผมจับโทรศัพท์แบบ แบบ ทุกคนก็น่าจะเกลียดเสียงนั้นนะนะ บอสตัวนี้มีชื่อว่า Dark Ghost โอ ทำไมมันไม่เรียกซอมบี้วะ ซอมบี้ ghost dark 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 ghost ซอมบี้เออมันไม่เรียกงั้นนะ ถ้าทางก็เดินซอมบี้ฮะโอ้ย ผมจะเซ็ตยอผมจะโดนเขาเซ็ตยออู้เขาปล่อยบอลสีโอ้นี่มันเบสบอลหลายดวง โอ้หน้าก็แบบผีดิบโอ้ อะไรอ่ะ อุ้ย
หายตัว
เอออะ ฮะ โอ้อัพ เอามันหายตัว โอ้ยอ้วโอ้ยนั่งเลยกู โว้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  โอเคเลือดอยู่ที่พันอยู่สี่สี่พันนะโอเคสองพันหนึ่งพันแล้วจะโอเคหนึ่งพันโอเคหนึ่งพันแล้ว โอเคหลักร้อยแล้วคนหลักร้อยแล้วมันลาตาตุ้ยเย่ โอเคนะผมเมื่อเราได้กล่องอันนี้เมื่อเราฆ่าบอสได้แล้วนะครับมันจะ drop อันนี้เข้ามากิ๊ก ถ้าผมอ่านชื่อกิ๊กไม่เป็นอ่านชื่อกิ๊กไม่ นั่นแหละ อ่านชื่อกิ๊กผีก็ขออภัยด้วยนะมันอาจจะเป็นคำอื่นนะซึ่งกิ๊กเนี่ยเป็น skin ของปืนที่เรากดอันไหนแล้วมันก็จะติดทั้งปืนกับทั้งดาบครับผม แต่ไม่เกี่ยวกับระเบิดนะ <laughs> ระเบิดไม่ติดนะฮะบอกไว้ก่อน ไม่ติดเอฟเฟกต์นะฮะ ไม่ไม่ติดเอฟเฟกต์ออร่าเลยนะฮะอืม ให้คุณเลือกกล่องกล่องแรกก็เป็นกล่องเกลือกล่องที่สองเป็นกล่องอะไรแบบกล่องที่สองกล่องแรกเป็นแบบ เอฟเฟกต์แบบโคตรเหี้ยนะฮะ อันที่สองเนี่ยก็เป็นแบบ นั่นแหละ อืม มันจะมันจะแตกต่างไม่อย่างกันนะ อันตำนานคือแบบจะเป็นแบบเอฟเฟกต์สวยๆประมาณนั้น ซึ่งผมมีหนึ่งกิ๊บผมก็จะเอาอันสีดำนะ น่าจะแรงสุดเท่าที่ผมจะทำได้ คือผมแบบซ้ำเอฟเฟกต์มาหลายอันแล้วอะ และประเด็นผมอยากได้อันนี้ จะได้ไหมมาดูการกระชาเกลือของเรา โอเคผมผมได้ซ้ำทุกคน ผมได้ซ้ำเฮ้ยแต่เราได้มันพันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยพันโอ้โหได้เยอะนะเนี่ย โอเคครับผม ก็คือออร่าที่ผมติดนี่แหละ และนี่คือผีโก้ของเราก็ได้มาจากเพสนะครับ ก็คือตรงนี้ นี่ โอ้ คือพัมกินคือไอ้ฟักทองเมื่อกี้คือแบบ ต้องใช้แปดพันเลย ก็แพงนะฮะ โอ้ตอนนี้พี่เวลผมก็จะเวลร้อยเวลผมเก้าเก้าแล้วผมจะร้อยหนึ่งแล้ว เฮ้ยกล่องสมบัติกูจะเก็บเออใครเก็บวะเนี่ยโอ้แย่งเก็บแล้วแมน เอาละซอมบี้ อะไร <coughs> แล้วบอกเอาทุกคนโดนระเบิดเต็มเลย หรือว่าเป็นเกี่ยวกับปืนของเขาอะ อะไรเนี่ยปาร์ตี้เหรอ ทำไมหน้าดูบ้องเบ้วจังเลย ระหว่างนี้ผมขอ speedrun ไปดีกว่านะคุณนะ แล้วก็แบบ นั่นแหละ เออ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับนะ โอ้โอ้ผมได้ unlock ดาบแล้วของผมมีเวลร้อยแล้วไงแมน คือวิธีการที่เราจะได้ skin ดาบนะครับนะ ก็เราจะต้องมี เราต้องทำการ ปลดล็อกเวลต่างๆ เพื่อได้รับดาบต่างๆ แตกต่างกันต่อไป และผมเจอตัวแปลกๆด้วย โอเคผมลืมผมโอเคผมพูดต่อดีกว่า ซึ่งคลิปนี้นะครับนะ ไม่มี intro นะครับนะ ออกมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับนะ เออมี intro ไม่มี intro นะครับนะ คลิปอื่นมี intro นะครับนะ ผมก็ ถามว่า intro ไปไหนทำ intro ใหม่อยู่ครับ ใช่ มันรู้สึกกูกูโม้บ่อยจังวะ เอ้า นี่มันอะไร The Beach มันไม่ใช่มันไม่คำว่า The Beach มันจะเป็นคำว่า Beach ตัวอีอย่างเนี่ย ตัว Shadow เหรอ Shadow เหรอ ให้มันดำจัง นี่นายเป็นซอมบี้เคลือบ charcoal เหรอเพื่อน ไม่เกียม โอ้ โอ้ อู้เก็บของขวัญแล้วกูเก็บไอ้ระเบิดไฟนี่ไม่ได้ด้วยฮะเอ้ย ระเบิดอีกแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับเพสนะครับ หรือไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงแบบไว้เทเฉยไม่ได้ทำ อืม เจอดาวแล้วทุกคน ถ้าเกิดเราเก็บก็ ไม่เชื่ออะไร แล้วดูตัวผมดีมีออร่า ผมเพิ่งเจอครั้งแรกนะเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ผมกลายเป็นผลพระหรือ ผมไม่ได้เล่น Blox Fruits นะครับแต่ผมรู้ Blox Fruits ได้ยังไง <laughs> ผมดูเขา cast เกม Blox Fruits บ่อย Blox Fruits กูเรียก Blox Fruit <laughs> เอโอ้ โอ้ผมพกกาย หน้าตาในแบบ โอ้ เอาเอา เอ ไอ อย่างบั๊กเลยทุกคน โดนฉันยิงหัวฟรีๆเออ ถ้างั้นเรามาลองเปลี่ยนดาบกันดีกว่านะครับนะ มาที่นี่ โอ้ โอเค เซอร์วิลฟูฟูกับ แป๊บหนึ่ง หนึ่งหมื่นเลยเหรอ มึงเอาหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหรือหนึ่งแสนวะเนี่ย น่าจะหนึ่งหมื่นนะครับนะ <sighs> โอเค โอเคโอเค ให้เรามาที่โกดังนะครับนะนี่ มาที่สินค้าของของคุกะ เรามาจริงนี้อุปกรณ์นี้ครับ อืมทีนี้ก็จะได้ ดาบใบมาแล้ว โอ้โห ฟันอย่างโคตรช้าแต่ damage น่าจะโคตรแรง What the fuck? ก่อน โอ้โห มีมี ghost ซอมบี้ โอ้ระเบิด กูได้ระเบิด โอ้ double ระเบิด เห็น ghost ไม่มีคำซอมบี้อ่ะ โอ้ทุกคนผมเลือดลดรัวๆ เอช พี รัวๆ เอช พี ลดรัวๆ โอ้โหรุ่นฝั่งนั้นนะนี่มันชมชุมชน คนอึด โอ้ไม่นะเขากำลังรวมตัวคนอึดกันอยู่ เราไปเจ็บกันซะหน่อยแล้ว อืมโอเค wave ที่สามสิบหกนะครับ โอ้ ดาบใบคือแบบ ทุกคนดูดาบใบนะ ดูดาบใบนะ ดูดาบใบดิ ฟันช้ามาก ช้ากไอ้นั่นอีก โอ้โห ช้าเกินไปแล้ว นี่คือมึงจะแบบ อุ้ยแต่แต่ก็ฟันแบบแรงนะ เอาระเบิดอีก อืม อุ้ยอุ้ยฟันทีเดียว ฟันทีเดียวเลือดเกือบตายอ้วนเดี๋ยวผมตุยเย่แทน เอ๊ะเราต้องเอาตัวยิงระเบิด ไม่ไม่โดนลูกหลงเลยแมน อะไรซอมบี้เป็นมิตรกันเหรอ ซอมบี้ไม่ทรยศกันนะแมนสามัคคีกันจัดๆเลยอะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ห้าพัน ห้าพันแปดร้อยห้าไม่แน่ใจนะห้าพันแปดร้อยห้าสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ที่รู้ เป้าหมายกูยังไม่ทันพูดอะไรเลยไอไอโซแซนมันก็มาแล้ว ไอนี่เป็นมัมมี่ โอ้ สงสัยมันน่าจะดึกเกมมามากมอสงสงสัยมันน่าจะเล่นเกมอะไรแบบแพ้มาบ่อยนะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่ทุกคนเห็นไหม เอ ไอ มันโคตรเหี้ยเลยนะมันโง่มาก โอ้อ๋อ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 เดี๋ยวนะคุณ คุณโอ้ เอาลูกไฟมาจากไหน มันตัวฮี่เหรอ อ๋อมาจากคนนั้น ยิงปืนอยู่ เป้าหมายของผมนะครับก็คือ ปืนอันนี้ นี่ไอ้ปืนนี้ครับผมที่มันแบบจะไม่ปลดล็อกอยู่ซึ่งผมต้องมีปืนนี้ก่อน เจ็ดเจ็ดพันห้าร้อยนะครับนะซึ่งซึ่งจะแบบ ห้าห้าพันเอง โอ้โหแล้วระเบิดอย่างเยอะ ระเบิดละ ระเบิดเนี้ย ประจำระเบิดโอ้กูตกใจสัตว์เลี้ยงตู โอ้โหโอ้หลอนจริงๆเลยสัตว์เลี้ยงตูเนี่ยหลอนกับซอมบี้ทุกตัวในระบบสุริยะอีกเนี่ย นะโอ้ยิงก่อนเลย ไอ้นี่อึดอีกแล้วทุกคน มึงยืนเลยนะ อ้าวทุกคนครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน นี่มันนี่มัน player ไม่ใช่เหรอ คือเวลาเราตุยนะครับเราสามารถกลายร่างเป็นเพเป็นเป็นซอมบี้ได้เพื่อไปกำจัดนะแต่เหมือนว่า player จะอ่อนกว่า เอ ไอ ก็เยอะ เอ ไอ นี่อึดนะแต่ความฉลาดต้องยกให้ ผู้เล่นนะฮะ อืม เพราะ เอ ไอ แม่งโคตร โคตรอัจฉริยะกว่า นั่นแหละฮะอัจฉริยะก็คือนั่นแหละ ตำโง่ เดี๋ยวผมจะลอง speedrun ไปอีกทีนะครับไปถึง บอสตัวที่สอง แล้วเมื่อไปถึงบอสตัวที่สองแล้วเราก็จะไปเล่นในโหมดยากกันอีกทีแล้วเราก็มาตะลุมบอล อีกครั้งแล้วเราก็มาทำการจบคลิปนะครับนะโอ้โห โอ้ โอ้ ไอ้นี่มัน ice worm ไม่มีคำว่า worm มึงไปนอนเหรอ รู้สึกตัวเอง ตกใจซอมบี้ตัวเองเจอตกใจวิญญาณตัวเองขึ้น โอ้โอ้เขาเอาเทวดามาด้วยครับผมเอาเทวดามาลากเป็นเป็นเอ่อก้อยแซบนะก้อยแซบก้อยเทวดาแซบ โอ้โหผี สวัสดีผีหลอกยาหลอน ตอนนี้นายมุมมุกผีหลอกยาหลอนแล้วนะเฮ้ย ฉันแทบจะไม่เห็นในโลกโซเชียลนานแล้วนะ มันหมดกระแสแล้วเออ อืมนั่นแหละครับ อืมอืมยิงก่อนยิงก่อนช่วยเขาเออเขาช่วยผมยิงนะไม่ใช่หรอก เฮ้ย เพื่อนระวังเจ้าซอมบี้ผีดับ ตกใจอีกแล้วตกใจสัตว์เลี้ยงตัวเอง อันนี้ผู้เล่นเหรอผู้เล่นฉลาดเกิน โอเคผมเหลืออีกสองเวฟนะครับนะ แสนยาวนาน เข้าสู่บอสกำเนิดอีกครั้ง โอเคอยู่ตรงนู้นนะแล้วแม่งกูต้องสปีดลับไปไกลอีกแล้ว อ่านี่ไงเจอแล้วโอ้โหจะห่างหายไปนาน มึงอยู่ไหนเนบอส นั่นเหรอ ไหนตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ demon อะไรเนี่ยตัวไหนเนี่ย ตัวไหนเนี่ยตัวนี้เหรอ ตัวนี้ใช่ไหม โอ้ย น่าจะตัวนี้นะครับนะเอออืออือแท้ ระเบิดระเบิดโอ้ผมเรียบร้อยเก่งเพื่อน แต่เพื่อนไม่ตุยนะฮะบอกก่อน อ๋อตัวนี้จริงๆด้วยบอสตัวนี้ มันปล่อยเอฟเฟกต์เรามาเนี่ย โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวไหนเนี่ยมันมี demon เยอะตรงนี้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  โอ้โหสีโอ้พลังสีม่วงฮะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้อย่าอย่าซึดยอกูแมว อย่าซึดยอฟูต่อซื้อมาฟ้องของแฟนอ่านได้กิ๊กหนึ่งอันแล้วนะครับนะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไป เล่น ในโหมด hard กันดีกว่านะครับนะหมวกผมไปไหนเนี่ยอ๋ออ๋ออันนี้มาแล้วนะหมวกผม delay เชิญหมวกหมวกผม delay เกิน โอเคนะครับนะ ก่อนที่เราจะไปเล่นในโหมด hard กันนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่ม กาชาเกลือ กิ๊กกันนี้ว่าผมจะได้อันนี้ไหม อย่าได้ของซ้ำด้วยขอร้อง ผมขอร้องใจ <gasps> จะได้แล้วเมื่อกี้ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้อันนี้ผมยังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เออเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมไปทดสอบคลิปกันก่อนว่าเสียงผมผมเนี่ยมันดังพอที่จะรับกับเสียงเกมผมได้ไหม โอเคผมเดี๋ยวเราไปในโหมด hard กันผลประกอบที่ผลปรากฏที่ผมไปดูคลิปตัวเองมาผมปรากฏว่าเสียงที่ผม ปะทะกับเสียงในเกมเนี่ย ผมก็บอกผมปรากฏว่าถือว่าได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นในโหมด hard กันดีกว่านะครับนะ หรือโหมดยากนั่นแหละเออ เกมมากกว่า บักฮะเอ้ย โอเค เออผมเอาผมเอาอันนี้ผมเอาอันนี้ผมเอาอันนี้อันเดียวอันนี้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 โอเคนี่ไงด่านที่ผมรอคอยว้าวอลังการจัดจัด แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่ทันดีเลยอะไรโอ้ลืมไปว่านี่ด่าน hard นะครับนะ ซอมบี้จะอึดเป็นพิเศษและรู้สึกว่าเราจะได้เงินเยอะด้วยนะครับนะ โอ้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  มาแล้วมาแล้ว ยิงโอ้โหมันอึด มันหนืดอึดหนืดหนืดมากเลย โอ้ ซอมบี้มันเป็นขยงโอ้โห โอ้โห นี่มึงจะลุมกูเลยเหรอ
ข้าพระเจ้าโดนหลอกลวงข้าพระเจ้าโดนหลอกลวงข้าโดนกลลวง
เกมมากกว่าเอาด่านนี้ครับเอาด่านนี้เอาด่านนี้อันด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้เอาทุกคนครับเอาด่านนี้เร็วด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ ด่านนี้ครับเอาด่านนี้เลยด่าน เขาเล่นด่านนี้กันเอาด่าน ด่านนี้ดิ เฮ้ย พี่วางครับเขาไม่เอาด่านนั้นอืม
แล้ววะ
เดี๋ยวเสียงเข้าคลิป
ใส่คลิปเลย
ไม่ได้ มาถึงด่านนี้นะครับ อืมซอมบี้ โอเคดูเหมือนว่าจะง่ายหน่อย อ๋อทุกคนผมลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยน เอาลืมเปลี่ยน ปืนใหม่อ่ะปืนนี้เลยนะครับนะ โอ้ โอ้อืมโอ้โหรัวมากรัวมากอู้ อู้ มารัวจากใจ โอ้โหโอ้โหไอ้นี่อึดมาก ระเบิดที่ ไอ้แล้วก็มาจบคลิปนะทุกคน เบาเสียงแป๊บ ขนาดนี้เลยแล้วกัน โอ้โหโอ้ เวฟสอง เฮ้ย เอา เอา เฮ้ย มันฆ่าเพื่อน เฮ้ย รู้สึกว่ามันตีรัวมากเลย ไอ้บอสเหยียดตัวใหญ่เนี่ย ตัวเล็ก เอา เอา อะไรเนี่ย ก็โดนลูกหลงดีสินาย อืม โอ้ ยิงรัวๆเลยครับ ยิงรัวๆ โอ้ เกมมากกว่า no นี่ผมจะไม่มีวันผ่านเลยใช่ไหมเนี่ยทุกคน no ไม่เป็นไรรอบสุดท้าย เอามูลไหนก็เอามาเลย เอามูลนี่ เอาดานนี้นะครับ เอาดานนี้ ผมไม่หวังเลยหรอกมานะครับ อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีก็ต้อง speedrun แต่รอบนี้เราจะ speedrun น้อยนิดหน่อยนะครับนะ หวังว่าเขาจะสู้แบบดีๆนะ อืม ทุกคนทำไมดาบเขาใหญ่จัง ดาบอะไรวะเนี่ย ดาบล่องหนเลย แต่มันเป็นออร่าสีชมพูนะ อะไรวะ เอาทุกคน ผมยิงจากรั้วไม่ได้แล้วเขารู้สึกเขาจะเป็นผู้เล่นด้วย โอ้ โอ้โห อันนี้ผมดู เลโก้ สุดอุ้ย อย่า อย่ากูนะแมว อือหือ แล้วรู้สึกว่ามันจะเดินเร็ว มันจะเดินเร็วปกติ มันจะเดินเร็วผิดปกติด้วยนะ โอ้เราต้องยิงหัวมันอ่ะนี่ยิงหัวแล้ว แล้วรู้สึกว่าไอ้ Purple Guy มันจะอึดมากเลยนะ ก็ว่าอยู่ใน Freddy Fazbear มัน มันไม่ได้ตุยหลาย มันไม่ได้ตุยบ่อยนะ มันอึดนี่เอง มันก็เลยแบบกลับมาได้เสมอนะ ตุ้ม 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 เฮ้ย เหมือนจะโดนลูกหลงฮะ ทำไมรอบนี้ผม ทำไมรอบนี้มันโดนลูกหลง ทำไมรอบหน้ามันไม่โดนลูกหลงวะ อยู่ไหนเนี่ยโอเคบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้ว บ้ากันนะ อ๋อนั่นไงบอสอยู่ตรงนู้น อืมเนี่ยบอสมาแล้วรู้สึกว่าจะอึดกว่าเดิม โอ้ยอุ้ยระเบิด อ่ะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยอย่าจอบผมไม่เอาอย่า ใครอะไร อ๋อนึกว่าอะไร <laughs> น่าจะปาหินเล่นนะ ทุกคนครับลุงก็โอ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ผมสไลด์เลย โอ้บอสตัวนี้ดูดูเทพมากเลยทุกคน อ๋อฮะโอ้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  เราจะฟิกยอเขานะ แต่สักพักเขาก็จะลาตาตุ้ยแล้วนะเอออืมนั่นแหละ ดิกิ๊กมาหนึ่งอัน สุดยอดไปเลยนะครับนะคลิกหนึ่งอันก็นะครับสำหรับในคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับนะอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งกดไลค์เป็นกำลังใจนะทีนี้ด้วยนะครับผมแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับเรามาสุ่มกิ๊กกันอีกทีแล้วกันนะเพราะเราเพิ่งไปตีบอสไปฟิตยอบอสมา รอบนี้ เราจะเอาอันนี้นะครับนะ โอ้โอ้ หายากนะเนี่ยมามาดูกันนะว่าเราจะได้อะไร หนึ่งสองสาม ได้อะไรเอ่ย อู้ยได้อะไรวะเนี่ย ว้าวหนึ่งเกมผมว่าสุ่มเออเอาสีฟ้าๆดีกว่านะ น่าจะดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรา จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับนะเดี๋ยวคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกด ผมผมอธิบายไปแล้ว อธิบายไปแล้วผมนะก็เป็นเพียงเท่านี้จริงๆผมบ๊ายบายครับ